ที ซี ซี ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมรดกแผ่นดินนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจกันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในจังหวัดสุโขทัยเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขนั่นเองนะครับเป็นเมืองที่ถือว่าเป็นอาณาจักรนะครับเริ่มต้นของความเป็นไทยก็ปรากฏหลักฐานจากลวดลายนะครับอักขระ อักษรลายสือไทยและหลักศิลาจารึกนั่นเองนะครับซึ่งปรากฏเป็นครั้งแรกในยุคสมัยตรงนี้นะครับซึ่งใครหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบประวัติความเป็นมาและสิ่งที่น่าสนใจของเมืองสุโขทัยตอนนี้เราไปชมกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวของเมืองสุโขทัยในบทสรุปสุดท้ายตรงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ
สุดในสุโขทัย และเข้าใจว่าเป็นเตาอบพระพิมพ์ต่างๆดังได้ปรากฏว่า บริเวณเตาทุเรียง มีการขุดพบพระสกุลหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า พระร่วงกรุเตาทุเรียง และพิมพ์อื่นๆอีกมากมาย พระร่วง หลังรางปืนสนิมแดง แต่กรุออกมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ บริเวณหน้าพระปรางองค์ใหญ่ พระร่วงประธานพรหลังรางปืน เป็นศิลปะเขมรยุคบายน ซึ่งอยู่ในลาวคริสตศตวรรษที่สิบสาม ในยุคสมัยขอมเรืองอำนาจได้ปกครองพื้นที่ในบริเวณนี้ พระพุทธลักษณะเป็นพระยืนปางประธานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ลักษณะของยอดซุ้มเป็นลายกนกแบบซุ้มกระจังเรือนแก้ว ด้านหลังองค์พระเป็นลักษณะพิเศษคือมีร่องกดลึกลงไป ทำให้ด้านหลังเป็นร่องยาวไปตามองค์พระ นักนิยมพระเครื่องในสมัยก่อนมักเรียกว่า พระร่วงหลังกาบหมาก ต่อมาได้มีผู้นำพระพิมพ์นี้ไปใช้แล้วก็ทำให้แคล้วคลาดจากพยันตรายในเรื่องปืน จึงทำให้เรียกกันต่อมาว่า พระร่วงหลังรางปืน พระร่วงหลังรางปืน จัดอยู่ในชุดพระยอดขุนพล หนึ่งในห้าอันดับยอดเยี่ยม ของพระประเภทเนื้อชิน ซึ่งหาได้ยากยิ่งในกระบวนพระยอดขุนพลทั้งหมด สนนราคาที่เช่ากันจัดว่าสูงที่สุดในประเภทนี้ ส่วนทางด้านพุทธคุณนั้นครบเครื่อง คืออำนาจแคล้วคลาด โภคทรัพย์เมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี พระร่วงทรงเกราะ เป็นพระที่ค้นพบได้ทางทิศใต้ขององค์พระประธาน กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เข้าใจว่าเป็นพระยุคหลังกว่าพระร่วงหลังรางปืน เป็นช่างฝีมือสกุลชาวบ้าน มีทั้งแบบหลังร่องและแบบไม่มีร่อง มีทั้งชนิดสองหน้าด้วย เป็นพระที่สูงไปด้วยพลานุภาพ เคยมีผู้นำไปใช้แล้วกล่าวอ้างว่า ไม่แพ้พระร่วงหลังรางปืนเลย พระร่วงทรงเกราะที่พบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อชินเขียว ส่วนเนื้อชินเงินก็มีบ้างแต่พบน้อย และไม่ปรากฏว่าพบเนื้อดิน พุทธลักษณะของพระร่วงทรงเกราะเป็นพระยืน สวมหมวกชีโบตามแบบศิลปะขอม ปางประธานธรรม ยกสองพระหัตถ์เสมอพระอุระ และมีอักขระยันต์ขอมประดับอยู่ในองค์พระเป็นเส้นลายนูน บางพิมพ์เลอะเลือนมาก พระร่วง นั่งหลังลิ่ม กำเนิดที่วัดช้างล้อมเมืองศรีสัชนาลัยเป็นกรุแรกที่ค้นพบ ต่อมาขุดพบได้ที่กรุแก่งสารจิต แต่มีผิวประหลอดมากกว่า และได้พบที่เขาพนมเพลิง ด้วยพุทธลักษณะของพระร่วงนั่งหลังลิ่ม เป็นพระนั่งปางมารวิชัยศิลปะอู่ทอง ด้านหลังซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทำเป็นหลังร่องคล้ายลิ่มสกัด จึงเรียกกันว่าหลังลิ่มนั่นเอง พระร่วงนั่งหลังลิ่ม ขุดพบจากวัดช้างล้อมผิวจะมีสีดำจัดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซอกพระหัตถ์ซ้ายขององค์พระจะทะลุ พระร่วงนั่งหลังลิ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมากในด้านแคล้วคลาดพยันตราย ปัจจุบันเป็นพระที่หาได้ยากและมีราคาแพง ขนาดองค์จริงสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร พระร่วงนั่งหลังตัน เข้าใจว่าจะเป็นพระยุคหลังกว่าพระร่วงนั่งหลังลิ่ม เพราะได้นำเอาพิมพ์ของพระร่วงนั่งหลังลิ่มมาล้อ แต่ด้านหลังจะตัน แล้วก็พบที่กรุเขาพนมเพลิง ด้านพุทธคุณนั้นยิ่งใหญ่เหมือนกับพระร่วงนั่งหลังลิ่มทุกประการ ขนาดองค์จริงสูงประมาณสามเซนติเมตร กว้างประมาณสองเซนติเมตร พระนางพญาเสน่ห์จันทร์ เป็นพระเนื้อดินค่อนข้างหยาบ พุทธลักษณะเป็นพระศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์ปางมารวิชัย กำเนิดที่วัดศรีพิจิตร กีรติกัญญาราม ต่อมาได้ขุดพบที่วัดต้นจันทร์ และวัดพญาดำ แต่ความนิยมนั้น ได้แก่ กรุวัดตะเถนขึงหนัง พระนางพญาเสน่ห์จันทร์เป็นพระที่กรมศิลปากรเป็นผู้เปิดกรุในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยนำมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาองค์ละไม่กี่สิบบาท แต่ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง สนนราคาสูงมาก ในด้านพระพุทธคุณนั้นดีทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาด และคงกระพันด้วย ข้อควรสังเกต พระนางพญาเสน่ห์จันทร์ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีคราบหินปูนสีขาว จับตามซอกขององค์พระ ขนาดองค์จริงสูงประมาณ สาม เซนติเมตร กว้างประมาณ สองจุดเจ็ด เซนติเมตร พระลีลาวัดถ้ำหีบ เป็นพระศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์ เป็นสกุลช่างในยุคสุโขทัย ที่หาพระลีลาพิมพ์อื่นเทียบยาก พุทธลักษณะเป็นพระพิมพ์ลีลาก้าวย่างไปข้างหน้า ขุดค้นพบมีอยู่ด้วยกันสามพิมพ์ พิมพ์ที่หายากที่สุดก็คือ พิมพ์ลีลาข้างเม็ด เท่าที่พบมีอยู่สองชนิดคือ เนื้อดินและเนื้อชิน พระลีลาวัดถ้ำหีบ นอกจากที่วัดถ้ำหีบแล้ว ยังขุดค้นพบที่วัดเจดีย์งาม และวัดเขาพระบาทน้อยอีกด้วย พระลีลาวัดถ้ำหีบ พุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านโภคทรัพย์ และเมตตามหานิยม ขนาดองค์จริงสูงประมาณ แปด เซนติเมตร กว้าง สาม เซนติเมตร พระท่ามะปรางสุโขทัย เป็นศิลปะของสุโขทัยตอนปลาย ขุดค้นพบครั้งแรกที่วัดมหาธาตุ ลักษณะของผิวจะดำหรือเทา บางองค์จะมีรอยระเบิดออกมา ต่อมาได้มีการขุดค้นได้ที่กรุวัดเจดีย์สูง และที่เขาพนมเพลิง แต่จะมีผิวประหลอด และผิวจะสวยงามกว่าของวัดมหาธาตุ พระท่าพระปรางเมืองสุโขทัยมีอยู่ด้วยกันสองเนื้อ คือหนึ่งเนื้อชิน สองเนื้อดิน ส่วนในด้านพุทธคุณนั้นดีทางแคล้วคลาด และโภคทรัพย์ ขนาดองค์จริงสูงประมาณสามเซนติเมตรกว้างประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร พระกลีบบัวแขนอ่อน หรือนางแขนอ่อนสุโขทัย เป็นพระสกุลสุโขทัยอีกพิมพ์หนึ่งที่แตกกรุออกมา และมีหลายกรุ คือกรุวัดมหาธาตุ กรุวัดเจดีย์สูงวัดเจดีย์งามและกรุเขาพนมเพลิง เป็นพระที่ทรงพุทธคุณแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม พระร่วงเปิดโลกกรุเตาทุเรียง เป็นพระเนื้อดินค่อนข้างหยาบ บางองค์เนื้อแกร่งมาก ขุดค้นพบบริเวณเตาเผาที่เรียกกันว่าเตาทุเรียงที่ใช้เป็นที่เผาเครื่องสังคโลกนั่นเอง พระร่วงเปิดโลกกรุเตาทุเรียงนี้ พบแต่เนื้อดิน เข้าใจว่าสร้างแล้วนำมาเผาที่เตาทุเรียง แต่มิได้เคลือบน้ำยาแบบสังคโลก พระร่วงเปิดโลกกรุเตาทุเรียงมีอยู่ด้วยกันหลายสีเช่นสีแดงสีเหลือง เขียวมอยหรือที่เรียกกันว่าเขียวอมเทา และดำพระพุทธคุณดีทางโภคทรัพย์และเมตตา ขนาดองค์จริงสูงประมาณหกเซนติเมตรกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร พระร่วงยืนกรุวัดทับเข้า เป็นพระเนื้อผงหรือดินผสมผงที่มีอายุเก่าแก่ กว่าพระเนื้อผงชนิดอื่นๆในประเทศไทย พระพุทธลักษณะเป็นพระยืนปางประทานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว พระร่วงยืนกรุวัดทับเข้า จะปรากฏว่า มีเนื้อผงขาวอยู่อย่างเดียว ไม่ปรากฏมีเนื้ออื่นด้วย เป็นพระที่หาได้ยากมาก พุทธคุณดีมากทางด้านเมตตามหานิยมและโภคทรัพย์ ขนาดองค์จริงสูงประมาณหกเซนติเมตรกว้างประมาณสามเซนติเมตร พระล่วงยืนกรุวัดมหาธาตุสุโขทัย เป็นพระยืนปางประธานพรศิลปะเขมรแต่เป็นฝีมือช่างสุโขทัย เป็นพระผิวดำแบบเกล็ดกระดี่ มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์คือ หนึ่ง พิมพ์มีซุ้มข้างเม็ด สอง พิมพ์ไม่มีซุ้ม เป็นพระที่มีไม่มากนัก พุทธคุณนั้นดีทางแคล้วคลาดคงกระพัน ขนาดองค์จริงสูงประมาณหกเซนติเมตรกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร พระร่วงนั่งหน้าโหนกกรุวัดเชตุพนสุโขทัย พระเชตุพนที่พบมีอยู่ด้วยกันสองเนื้อ คือเนื้อดินและเนื้อชินมีสองพิมพ์ ได้แก่พิมพ์นั่งฐานชั้นเดียวและพิมพ์บัวบัวสองชั้น พระพุทธคุณดีทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม ขนาดองค์จริงสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร พระสังกัจจาย วัดเชตุพน ได้แตกกรุออกมาพร้อมกับพระล่วงนั่งหน้าโหนก ที่วัดเชตุพนแตกกรุออกมา ซึ่งก็มีหลายพิมพ์ ขนาดส่วนใหญ่ก็จะมีเล็กจิ๋ว มีแต่เนื้อชินเงินเท่านั้น พระพุทธคุณดีเยี่ยมทางด้านโภคทรัพย์ เหมาะที่จะเข้ากับพระชุดองค์เล็กองค์หนึ่ง ซึ่งขนาดองค์จริงก็จะสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า กว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร พระพิจิตรข้างเม็ดกรุเขาพนมเพลิง เป็นพระที่แตกกรุออกมา เป็นพิมพ์เดียวกันกับพิจิตรข้างเม็ดของวัดบ้านกล้วยเมืองพิจิตร ผิดกันที่ของวัดบ้านกล้วยพิจิตรนั้นจะมีความหนากว่า และเป็นพระสนิมตีนกา ผิวเกล็ดกระดี่ ส่วนของกรุเขาพนมเพลิงบางกว่า และมีผิวประหลอด ด้านพุทธคุณไม่แพ้ของกรุวัดบ้านกล้วย คือยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพัน ขนาดองค์จริงสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร พระร่วงนั่งกรุน้ำสุโขทัย เป็นพระศิลปะของลพบุรี ยุคหลัง คือมีศิลปะของช่างไทยเข้าไปผสมผสานพุทธศิลปะ เป็นพระนั่งสมาธิ สวมหมวกชีโบแบบเขมร พระร่วงนั่งกรุน้ำ ขุดค้นพบบริเวณวัดมหาธาตุช่วงที่ถูกน้ำเซาะ จึงถูกเรียกว่า กรุน้ำ พระพุทธคุณของพระชุดนี้ถือว่าขลังมาก คือมีพุทธคุณสูงทางด้านแคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี ขนาดองค์จริงสูงประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร พระศาสดา ถือว่าเป็นพระอันดับหนึ่งของกรุเขาพนมเพลิง เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับเดียวกันกับพระพุทธชินราชใบเสมา และพระพุทธชินสีของจังหวัดพิษณุโลก พบน้อยมาก และพบแต่เนื้อชินเงินอย่างเดียว ส่วนใหญ่ จะเป็นพระผิวประหลอด พระพุทธลักษณะจะเป็นพระนั่งปางมารวิชัยอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ฐานล่างเป็นบัว มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์คือ หนึ่ง ซุ้มเรือนแก้วบัวตรง สอง ซุ้มเรือนแก้วบัวโค้ง เป็นพระที่มีพุทธานุภาพเหมือนกับพระพุทธชินราชใบเสมา และพิษณุโลกทุกประการ พระลีลากล้วยตาก เป็นพระศิลปะสุโขทัยปางลีลา มีประภามณฑลเป็นพระเนื้อดินเผา เนื้อค่อนข้างหยาบ บางองค์แกร่งมาก เป็นพระสุโขทัยที่สวยอีกพิมพ์หนึ่ง พระลีลากล้วยตากทุกองค์จะมีลักษณะหลังว้าวเป็นแอ่งเล็กน้อย แต่กรุครั้งแรกที่กรุเตาทุเรียง ต่อมาก็ขุดพบเจอที่วัดพระยาดำ และกรุเขาพนมเพลิง เป็นพระที่ทรงพุทธคุณเต็มไปด้วยเมตตามหานิยมและโภคทรัพย์ ขนาดองค์จริงสูงประมาณแปดเซนติเมตรกว้างประมาณสามเซนติเมตร พระร่วงนั่งกรุวัดน้ำผึ้งสุโขทัย เป็นพระสกุลสุโขทัย พระพุทธลักษณะนั่งปางมารวิชัย ทำด้วยเนื้อชินเงิน เป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยพระพุทธคุณสูงเมตตามหานิยม และโภคทรัพย์ ขนาดจริงสูงประมาณห้าเซนติเมตร กว้างประมาณสามเซนติเมตร พระอู่ทองตะกวน กำเนิดที่กรุเขาพนมเพลิง เป็นสุโขทัยหมวดตะกวน เป็นพระที่สวยงามมากในด้านศิลปะ พระอู่ทองตะกวนเป็นพระได้รับการยกย่องว่า เป็นยอดของกรุเขาพนมเพลิงทีเดียว เพราะนอกจากจะสร้างได้สวยงามมากแล้ว ยังเปี่ยมล้นด้านพุทธคุณ คือสุดยอดทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ขนาดองค์จริงสูงประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตร พระสุโขทัยบัวสองชั้น เป็นพระศิลปะสุโขทัยหมวดตะกวน ผสมผสานกับศิลปะแบบสุโขทัย พุทธลักษณะเป็นพระนั่งปางมารวิชัยอยู่บนบัวสองชั้น แบบบัวเล็บช้าง พระพิมพ์นี้แตกกรุออกมาหลายกรุ เช่นกรุวัดมหาธาตุกรุมุมลังกาและกรุเขาพนมเพลิง แต่ละกรุจะมีลักษณะเดียวกันคือปางมารวิชัยประทับอยู่บนบัวสองชั้น แต่วงพระพักตร์นั้นจะไม่เหมือนกัน เข้าใจว่าจะเป็นคนละสกุลช่าง แต่สร้างในยุคเดียวกัน พบด้วยกันสองเนื้อคือเนื้อชินและเนื้อดิน ในด้านพุทธคุณแล้วไม่ว่ากลุ่มไหน ยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาดเหมือนกันทุกกลุ่ม ขนาดองค์จริงสูงประมาณหกเซนติเมตรกว้างประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร พระแม่ย่ากรุวัดเขาแม่ย่า เป็นพระเนื้อดิน พระพุทธลักษณะเป็นพระนั่งสมาธิ ลักษณะผิวจะเป็นลายเสี้ยนไม้ เกิดจากแม่พิมพ์ตามผิวขององค์พระ และจะมีคราบหินปูนขาวจับ ขุดค้นได้ที่กรุเขาแม่ย่า ต่อมาขุดพบได้อีกที่วัดมหาธาตุ พระพุทธคุณดีทางเมตตามหานิยม ขนาดองค์จริงสูงประมาณห้าเซนติเมตรกว้างประมาณสี่เซนติเมตร วัดป่ามะม่วง เป็นพระสกุลช่างสุโขทัยแบบตะกวน พระพุทธลักษณะเป็นพระปางมารวิชัย อยู่ในขอบซุ้มสองเส้น ถิ่นกำเนิดนอกจากวัดป่ามะม่วงแล้ว ยังพบที่วัดสะศรีด้วย เป็นพระที่ทรงพุทธคุณยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพันชาตรี ขนาดองค์จริงสูงประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตร พระนาคปรก กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุโขทัย แต่กรุออกมาพร้อมกับพระร่วงยืนหลังลางปืน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกัน ด้านพุทธคุณนั้นเหมือนกับพระร่วงยืนหลังรางปืนทุกประการ พระนาคปรกช่อคันไถ เป็นพระสมัยสุโขทัย เป็นพระปางมารวิชัย ประทับอยู่บนฐานบัลลังก์มีนาคปรกเจ็ดเศียรคลุม บนเศียรของนาคปรกจะมีช่อดอกไม้มีลักษณะคล้ายกับรูปของคันไถ ที่ใช้ทำนาของชาวนานั่นเอง และก็ปกคลุมอีกชั้นหนึ่ง จึงเรียกว่า พระนาคปรกช่อคันไถ พระนาคปรกช่อคันไถ เป็นพระที่พบได้น้อยมาก มีเนื้อชินเงินเพียงอย่างเดียว ศิลปะเป็นของสุโขทัยล้อแบบลพบุรี ด้านหลังเป็นหลังตันและหลังผ้า พุทธคุณสุดยอดของความคงกระพันชาตรี เป็นที่หวงแหนของผู้เป็นเจ้าของอย่างยิ่ง พระชินราชใบสีมา กรุเขาพนมเพลิงสุโขทัย เป็นพระที่พบบริเวณเจดีย์แปดเหลี่ยมเขาพนมเพลิง ด้านพุทธคุณนั้นถือว่าดีทางเมตตามหานิยม เหมาะที่จะหาไว้ติดตัวสักองค์หนึ่ง สารคดีอมตะพระเครื่องเมืองสุโขทัย ได้ดำเนินมาถึงท้ายรายการแล้ว โปรดติดตามสารคดีอมตะพระเครื่องเมืองสยามได้ใหม่ ในตอนต่อไป ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวพระกรุเมืองกำแพงเพชร รวมถึงแหล่ง
เรื่องราวของเมืองสุโขทัยมาจากชุดนี้นะครับชุดสารคดีชุดพระเครื่องเมืองสุโขทัยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหาซื้อได้แล้วตามแผง ดี วี ดี ชั้นนำทั่วประเทศนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท จี เอ็ม Discovery มากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อสารคดีมาให้เราได้ติดตามชมกันทางผ่านทางหน้าจอช่องแปดทีวีพูดได้นะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์จาก เอ็ม ที ไอ เครื่องสำอางดีๆของคนไทยคิดจะหาคิดจะซื้อก็ต้องไปที่ trendyshop dot co นั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเยี่ยมๆก็ต้องไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์ใกล้สามแยกตะปูนนะครับฝั่งถนนริมคลองประปาถนนประชาชื่นนั่นเองนะครับหรือจะไปเยี่ยมชมกันก่อนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี บิก ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ของดีๆเป็นของแบบไฮเทคไฮเทคนะครับพรีเมียมสักนิดนึงนะครับในชีวิตของเราต้องใช้ของดีๆสักหน่อยก็ต้องไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี บิท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเราสามารถประมูลสินค้าได้ในราคาเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่องแปดทีวีพูดได้กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานโจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
Hollywood Primer ครีมปรับสภาพผิว ช่วยอำพรางริ้วรอย ปกปิดรูขุมขนให้ดูเรียบเนียน เป็นธรรมชาติ สวย สมบูรณ์แบบ
She's a little girl in a rich man's world. Everything she'll do.
ฮอลลีวูดเพิ่มเสน่ห์อย่างมั่นใจ confirm ค่ะ
He's a monster.